สุดที่รักของฉันไม่เหมือนคนอื่นไม่มีการชื่นชมเอาใจ อยากให้หวานให้ซึ้งคนนี้ไม่ไหวปากยังไงหัวใจอย่างนั้น อย่าไปถามเชียวนะว่ารักหรือเปล่าอาจต้องทนนั่งรอเป็นวัน บอกว่ารักสักนิดยังยากอย่างนั้นไม่มีทางเรียกกันว่าหวานใจ แต่มันก็คงไม่แปลก ที่วันนี้ฉันยังรักเธอ คือความมั่นใจในเธอ ที่ไม่คิดจะหลอกหลอกใครเขาไม่ค่อยเป็นแค่มองเห็นใครก็รู้ ดูสิดู สุดที่รักของฉันน่ารักที่สุดเป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู อาจไม่หวานไม่ขมตัวฉันไม่รู้แต่จะมีเธออยู่มันเปลี่ยวใจ
รูปกายเป็นเงาะที่ดูน่าชังแต่ใจของฉันงามดังสังทองโอ้แม่นวลน้องได้โปรดช่วยมองกันทีหัวใจ ไอเรื่องเจ้าชู้พี่ก็ไม่เคยโอ้แม่สามเชยโปรดจงไว้ใจมอบพวงมาลัยพี่ได้ไหมแม่รถ จะนา